สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ามาพบกับกบอีกแล้วทุกคนวันนี้กบจะชวนทุกคนกินขนมจีนน้ำยากะทิ ใส่ตีนไก่มีตีนไก่ด้วยนะทุกคน แต่ว่ากบไม่เอาตีนไก่ออกมาใส่กบมีกึ๋นไก่นะก็จะมีไข่สตอ ผัก สลัดผักชีแมงลักคือผักอีตู่นะคะเครื่องดื่มก็จะเป็นนะคะ น้ำตาลสดโอเคไปกินกันน้ำลายไหลแล้วทุกคน มาค่ะทุกคน ไม่กบก็มีน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลสดไม่ใช่ก็น้ำตาลสดก็น้ำตาลมะพร้าวนั่นแหละทุกคน วางไว้ข้างๆนะอย่าหกนะบอกตัวเองว่าอย่าหกนะมาทุกคนมันจะเคืองๆไหม โอ้โหกลิ่นสตอคุ้ง น้ำลายไหล กบกลัวกลัวกลัวอะไรรู้ปะ แก้วจะหกขออนุญาต วางค่ะ <laughs> ทุกคนมา อร่อยแน่นอนกบอยากใช้มือจังเลยอ่ะทุกคน ไม่ว่ากันนะถ้ากบจะใช้มือหน้ากบใหญ่มากสตอ สุดยอด มันเคืองเนาะ ใช้มือเด้อทุกคนไผ่ตู่ มันเคืองมันเคือง ทุกครั้งอ่ะที่ได้ไผ่ตู่อ่ะทุกคนทุกครั้งที่มีไผ่ตู่สดๆนะทำไมกบรู้สึกว่ากบแบบอยากกินขนมจีนก็ไม่รู้ ทุกครั้ง เราจะ พอนั่งเป็นไหม พอนั่งรู้สึกว่าตัวเองพอตอนแรกตรงๆอยู่นะแต่พอกินไปเหมือนนั่งไปนั่งมากบจะชอบตัวกบจะเล็กลงเล็กลงรู้สึก ผักอีตู่กับอันนี้ผักชีกบชอบ ไข่ต้ม ช่องกบนะคะ เจ้าของช่องชอบพูด ไม่ว่าจะทำคลิปอะไร ทำอาหาร หรือว่าทำคลิปกินคลิปอะไรก็ตาม เจ้าของช่องอ่ะชอบพูดชอบคุยนะคะ อย่าถือซากันนะภาษาอีสานว่าอย่าถือโทษโกรธกันนะคะทุกคนเพราะว่ากบแบบเป็นคนชอบพูดชอบคุย ไม่ว่ากบจะทำคลิปอาหารกบจะทำคลิปกินตอนเนี้ยขนาดทำคลิปกินเนี่ย ก็ยังคุย <laughs> ไม่ว่ากันนะทุกคน อย่าถือโทษโกรธกบเลยเนาะอย่าซาเลยนะ มือล้างนะ ก่อนจะมากินน่ะล้างแล้วนะคะทุกคน กลิ่นทุกคน สุดชอบมาก พูดถึงสตอ มีห้องน้ำอยู่ห้องเดียว <laughs> เขาจะมีอันนี้ของเขาอยู่แล้วกลิ่นของเขาอยู่แล้วเนาะประจำตัว ไม่ต้องไปพูดถึงเลยเรื่องกลิ่น ผักอีตู่นี่ สุดยอด คำใหญ่ก็ไม่ว่ากันนะเพราะคนชอบกิน คำใหญ่ๆแบบเนี้ย ต่อค่ะทุกคน กินไก่ เป็นก้านเลย ถ้าไม่เกรงใจ เกลือกินทั้งก้าน เกรงใจเกรงใจ อร่อยนะทุกคน เมื่อก่อนก็ชอบว่าแม่ ทำไมแม่ชอบกินมืออ่ะทำไมไม่กินช้อน ตอนนี้เข้าใจความรู้สึกแล้วทุกคน กินมือมันก็อร่อยเนาะ เจ้าของช่องพูดเยอะ พูดมาก <laughs> คนชอบพูด ไม่ถือกันเนาะ เวลาทำอาหาร ช่องนี้จะไม่ได้ว่าจะทำแต่อาหารอย่างเดียว คุยไปด้วย เหมือนพูดคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้น บางช่องเขาทำกับข้าว เขาก็ทำเลย ไม่พูดอะไร แต่ช่องของกบมันเป็นชีวิต มันเป็นการใช้ชีวิต มันเป็นการทำอาหาร การใช้ชีวิต คือ ไม่ว่าจะทำอาหารหรืออะไร ก็คือจะคุยเรื่องชีวิตลงไปด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะทำอาหารอย่างเดียว หรือไม่ได้ตั้งใจจะมานั่งกินอย่างเดียว คุยด้วยค่ะ แต่ว่า พูดหน่อย แต่ว่าเพื่อนๆเราจะเข้าใจกันดีว่ากบเป็นเจ้าของช่องเป็นคนยังไงเนาะ แต่ก็เข้าใจคนที่แบบว่าผ่านเข้ามา แล้วก็แต่กบไม่ถือโทษโกรธใครนะ กบเข้าใจ คือประมาณว่า ฉันจะมาดูเธอกินทำอาหารอะ เธอก็พูดเยอะ <laughs> เข้าใจไหมทุกคน เสื้อน่ารักไหม อันนี้ซื้อมาจากประเทศไทย โอเคหมดแล้ว ทุกคน เนี่ย น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลอะไรนะ แป๊บเดียวก็ลืม ลืมง่ายง่าย น้ำตาลสด เพื่อนๆท่านไหนที่เคยกินแล้วมันจะรู้สึกเข้าใจถึงความรู้สึกว่ามันหวานแล้วมันหอม อากาศร้อนๆชื่นใจมากทุกคน ก็นั่นแหละ ก็มาชวนทุกคนกินขนมจีนนะ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะชวนกิน ชวนทำ ชวนนั่งคุยนะทุกคน เพราะว่า มันก็เหมือนการทำงานของกบอีก การทำ YouTube การพูดคุยอะไรแบบมันก็เหมือนงานของกบนะคะ ทุกคน เหมือนได้ทำคลิปลงพูดคุย นะคะ มันก็เหมือนเป็นงานในการทำงานของกบ นะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ท่านที่แบบผ่านไปผ่านมาแวะเวียนมาคอมเมนต์เอาไว้ติติงกบได้นะ กบเข้าใจแต่ว่ากบก็อาจจะต้องทำเหมือนเดิม เพราะว่าเจ้าของช่องเป็นคนพูดเยอะนะ กบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนกบขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ อย่าถือสากบนะคะ